เออ พัฒนู
อุ้ยมีคนยิงปืนใหญ่มา อุ้ยโดนสองตัวลุมมันล้มไปสองแล้วช่วยด้วยมันล้มไปสองแล้ว
ไม่มีปืนที่ดีกว่านี้แล้วหรอ
เฮ้ย
มันล้มไปสองแล้วตรงเนี้ยบ้านที่ปากบรรชุมหมดแล้วมีสี่คนอยู่ตรงนั้นหมดเลย
หมดละ
ไม่ได้ละ
ยิงเลย
อย่าพึ่งนะ
ตุ้มไปยิง
ชุบปี้ชุบชุบปี้ชุบชุบปี้ชุบมันไม่เก่งมันไม่เก่งฉันยิงล้มไปสอง
เอาทิชชู่ไป
ยิงหมดละออกแล้วออกแล้ว อุ้ย
อุ้ยโดนหัว
โอ้โหมีชั้นบนด้วย
น็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่ง
ไปนั่งไปนั่ง ปั๊มเลือดอยู่นะปั๊มเลือดอยู่ ยิงอยู่ไหนวะ
มันมาคุณตูนมันมาคุณตูนมันมา
เข้ามาดิ เข้ามาดิ
ฉันแทงหนูแทง
น็อกไปด
เออิ
อะไรอะไร
เฮ้ย แหมยิงกูก่อนด้วยนะ เฮ้ย เต็มเลยเต็มเลยอุ้ย
น็อกอีกน็อกอีก
ในบ้านนี้ตัวนึงบ้านนี้
โอ้ยไม่มียา
โหเลือดไม่มีเลยวะ
โอ้ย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 
เฮ้ย
ข้างล่างข้างล่าง
เยอะไม่ไหว
สวย
ยังไม่หมดอีกเหรอ
เบอร์หนึ่ง
อุ้ย
ยังไม่หมดยังไม่หมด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 
สวยโอ้โหคุณภาพ เฮ้ยตอนนี้มาแล้ว เฮ้ยรถมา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 
ระวังนะทุกคน ไหวไหมอะเดี๋ยวไปเอาของวิเศษก่อน นี่ก็ทีมคือไม่ไหวอ่ะพี่เชีย
ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ดาบไม่เป็นไรไม่เอาละ
โอ้ยอยาก
เฮ้ยน็อกน็อกน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ดาบธรรมดา
ตอนนี้เรามีไฟ
ห้าวเหรอห้าวเหรอ
อุ้ยตีที่หนึ่งเนี่ย
น็อกอีกน็อกอีก
มีคนชุบได้ไหมอะ
สวย มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ย
ใครยิงเลยวะ
มันโบ่งใส่ผมอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเลยข้างหน้าเบอร์สามกับเบอร์สี่
มียาไหม
มีชีวิตฉันไปฟาร์มเสร็จเลย
น็อกอีกน็อกอีกน็อกอีก
ไหวสองคนนั้นน่ะ อุ้ย
ตรงนี้
พี่เดนหนูช่วยยิงได้
มันวาร์ปมันวาร์ปมันจะวาร์ป
เจ็บเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากตายหมดตายหมด
โอ้ยสวยโอ้โห
เออ
สุดยอด
ชุบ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 
โคตรเอา
มีเอ็มคีด้วย
เฮ้ยตอนนี้ผมมาว่ะ7 คิว
เอาแล้วทุกคน
เออ
ได้คลิปละ
มีคน
เฮ้ยม
เฮ้ยมีบนเรือบนเรืออุ๊ยเต็มเลยเต็ม
ี
โอ้ยหลังหลัง
เลยเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
โอ้โห
โอ้ยน้ำมันหมดแล้วนะเข้าบ้านก่อนแล้วกันเข้าบ้านก่อน
เราขึ้นเรือไหมเราขึ้นเรือไหมเราขึ้นเรือไหม
เข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลย
อุ้ยมันยิงมันยิงมันยิง
เอตตี้เนี่ยแหละ
ยิงให้ระเบิดแม่งเลยไม่ต้องเล่น
เฮ้ย มัน
โหขับหนีอ่ะ
เฮ้ยอยู่นี่
น็อกอีก สวยหมดยัง
หมดปะหมด
เออ
หมดหมดหมด
เอ้ยโคตรเอา
เหลือที่รถบัสเหลือที่รถบัส เดี๋ยว มาดิ เว้ยมันไม่มีพ่นมันไม่มีพ่นตอนเนี้ย เจ็บมากแล้ว
เจ็บเจ็บมังกรเจ็บมาก
มันไม่มีพ่นแล้วมันไม่มีพ่นแล้ว
โอ้ยมันยิงไป
โอ้ยมังกรแตก
ปืนใหญ่ ตัวปืนใหญ่โคตรเจ็บอะ เฮ้ยเฮีย
อยู่ข้างหน้า
โอ้ยครบทีครบทีครบที
บิน ไปข้างหน้าเลย
วิว ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
มีคนมา
ใช่ใช่ใช่ยิงได้นะ
เออ
สวยสวยสวย วิโดนตัวหลังยิง ขอปั๊มเลือดแป๊บนึงนะ
โอ้ยเจ็บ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 มาก
น็อกน็อก
เออ แล้ว
มามัน
หมดยังหมดยัง
มันใครบินวะมีคนบินมาอีกมีชิปปิ้งนิ่ง
Proceeding to rescue.
มันบินอยู่มันบินอยู่ข้างล่างน่าจะชุบเพื่อนได้มั้ง
หมดหมดหมดโอ้โหย
ปีนี้ว่ะ
โคตรตึงครับตานี้4 รุม 1
เราไม่ได้ชุบเพื่อนได้มั้ง หมดหมดหมด
เอาวะ มาอันนี้ยังมา
11 คิวโอ้โหได้คลิปแล้วครับคุณผู้ชม
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายหาเลยตัวสุดท้ายละ ทำไมตายสักทีวะเม็ดเดียวเลยอะ
โอเค
พลาดเม็ดเดียว
โอ้โหตานี้ผมยังเอา
จริง ไม่ขาดเม็ดเดียวไม่ตายให้กูนะโคตรเหี้ยเลย
โอเคครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะสวัสดีครับ